ลูกชาวนา จับ มือหนึ่งจับข้าวลูกจับหนึ่งต้น อย่าให้เกี่ยวโดนตัวเองนะ เริ่ม กินกลืนก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้วิ่งมานะมาเกี่ยวข้าวครับวันนี้พ่อไม่ได้มาครับพ่อทำงานอยู่ในเมืองครับ มานอนบ้านหนึ่งคืนครับ
กีวีมากับใคร
แม่ครับ
ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ พากีวีมานามาเกี่ยวข้าว อ้าวตอนนี้กีวีกำลังเพิ่มพลังก่อนไปเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวเป็นหรือเปล่าเนาะ
ไม่ เป็น แต่
กินข้าวกับอะไรนี่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ซื้อตลาดบ้านม่วง ตลาดบ้านม่วงอำเภอเมืองขอนแก่น
อร่อย
กินเลือดด้วย เอาเลือดให้ป๊อกกี้กินหนึ่งชิ้น
แต่ว่าเขาไม่ ของ
บรรยากาศ ข้างๆนี่ก็เป็นป่าอ้อยอเล็กอ้าวขาวมาลูกแบ่งให้ขาวหน่อยเลือดนะ สับครึ่ง เอาขาวขาว ให้แม่ให้ขาวกินหน่อย เอาขาวเอา ขาว วางไว้ตรงนี้นะ
อ้าวป๊อกกี้
ป๊อกกี้ติดใจละสิ โยนให้ติดใจละสิแล้วเวลานั่นก็เห่าเราเนาะลูกเนาะ เราเรียกมากินก็ไม่กล้ามาพอเราโยนให้มาเลยนั่นไง
ไม่เห่าเลย
เนี่ยไม่เห่าเลยเนี่ย พอเราโยนเลือดให้ไม่มาเลยเนี่ยหลังเป็นอะไรเป็นแผล ขาวหิวอีกแล้วลูกโอ้ยขาวไม่อิ่มลูก
นี่สิงั้นก็
เดี๋ยวแม่แบ่งนี้ให้ขาวหน่อยแบ่งหมูให้ขาวหน่อยกีวีกินไหม
เอาเลย ไม่กินแล้ว
เอาให้ขาวโยนลง กิน
กินจะได้อิ่มๆไปด้วยกัน
อิ่มไปด้วยกัน อิ่มไปกับกีวี นู่นคนเขาเกี่ยวเอ้าคนหายไปไหนหมด ไปฝั่งโน้นเหรอ คนไปฝั่งโน้นแล้วลูก ย่ากำลังเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กลงไป
อะไรไหนย่าเดินตกใจ
วัวก็ร้องวัวก็ร้องมอมออยู่
นั่นย่ากำลังเดินไปอยู่ตรงโน้นย่าทำอะไรย่า ถือน้ำไปอยู่
ถือเกี่ยวถือกระติกน้ำ
เอ้าขาวทำอะไรอยู่ตรง กีวีนั่งอยู่บนรถครับไม่ได้นั่งอยู่ตรง
เอารีบกินแม่จะไปทำกับข้าวมาให้คนงานเนี่ยมันเนี่ย
เล่นอยู่บนรถเหรอ
เล่นอยู่นี่เหรอ แม่จะขับมอเตอร์ไซค์ไป
มอเตอร์ไซค์ไหน
มอไซค์ย่า
ไปเกี่ยวข้าวจ๋า
ยังไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าแม่จะย่าให้แม่ไปทำอาหารมาให้คนงาน เอาอันนี้อะไรออกใบตอง แม่ให้ย่าให้แม่ไปทำอาหารมากินเที่ยง แกงไก่ใส่เส้นกับส้มตำ
ดิน
เยี่ยม เอากินกินกินข่าวก็ร้องอี้อี้อยู่นะ ป๊อกกี้ไปไหนล่ะเอ้า ไป
เดี๋ยวกิน
ป๊อกกี้ล่ะป๊อกกี้ ไปไหนล่ะ
โอ้โห
แซ่บป๊อกกี้วิกินข้าวหน้า ไข่เจียว ส้มตำโอ้กินส้มตำพอมากินกิน
กินได้ยุติ
ส้มตำ กินบ่จ้า <laughs>
ไก่โหลดท่ากินข้าว
กินหลายๆเพราะแม่นอันเหลืออยู่ตัว อยู่ในกระติกก็เหลืออยู่ตัวเนี่ย อันนี้กินข้าวเช้า จะไปนาวันที่2ไปเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า ให้กีวีกินข้าวเช้าแม่ไปซักผ้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรีบไปนา อาหารเช้าให้ย่าเอาไปให้คนงานกินแล้วจ้างอีกวันที่2ไม่รู้จะมากี่คน อ่ะกินกิน ทั้งกินทั้งดู แม่ไปตากผ้าก่อนนะ กินข้าว10 คำให้หมดนะข้าว10 คำแม่ทำไว้ให้ กีวีมานาวันที่3มานอนหรือว่ามาเกี่ยวข้าว มานอนหรือมาเกี่ยวข้าว
มานอน
ฮะ <laughs> รับแล้วบ่ นอนดีบ่
นอนดี
สาดร่องบ่
เอาสิ่งนี้ไม่
เอาลงก่อนสั่นจะเอาสาดร่องให้
เอา
สถานที่นั่งว่าเอาก็ว่าเอาสั่น กล้วยเหรอ
กล้วย มันช้าแล้วนะ ไม่หลับนะ
สวัสดีครับวันที่3สวัสดีครับ
ดีครับ
หยุดแล้ว ดิง <laughs> มาดิง <laughs> มาดิง ถ้าไม่ตอบก็ไม่คุย ตอบก่อนถึงจะคุย ขยับหัวขึ้นไปอีกขยับดันตูดขึ้นไป ถอยหลังขึ้นไป ถอยหลังขึ้นไป
โอ้ยตกลงเลยดี
บ่ตกดอกคันเฮ็ดเป็น ลูกชาวนา จับ มือหนึ่งจับข้าวลูกจับหนึ่งต้น อย่าให้เกี่ยวโดนตัวเองนะ นี่ ได้แล้วหนึ่งต้นเอาจับอีก เอาเกี่ยวกันจับจับ จับ เกี่ยว นี่อ้าวกีวีเกี่ยวได้แล้วไปให้ท่านผู้ชมดูสิ ยืน หน้าให้เห็นหน้าด้วย นั่งลงย่อลง นี่ <laughs> กีวีเกี่ยวข้าวได้แล้วไปเอาไปรวมกับแม่ เรียบร้อย ทดสอบเดี๋ยวโตก่อนค่อยเกี่ยวจริงๆ
เกี่ยวมื้อที่สี่ ได้แขก VIP มาซอยเป็นครั้งแรกที่ได้มาซอย อ้ายแม่แคเองจ้า มาซอยน้องเกี่ยวข้าวครั้งแรกที่เพิ่นได้เกี่ยวแล้วก็ในรอบ30ปีที่ได้เกี่ยวข้าว บ่ได้เกี่ยวมาโดน แล้วญ้อนอ้ายมาซอยจ้ามื้อที่สี่จั่งแล้ว
ลงเกี่ยวเขาสิเอาสิ่งไปปักไว้หัวมุมทั้งคุณนะ เกี่ยวเข้าไปสุดได้นกคุมพร้อม
ว่านี่กกแดงเนี่ย รถก็จอดอยู่ยังรถหมดรถจอดอยู่นั่นล่ะครับ มือนึงเขาเอารถกระบะมามือนึงเขาเอารถเก๋งมา
อืม
ซึ่งเขากินนกเขามาหายิง อยู่เรื่อย
สวัสดีจ้า มาเกี่ยวข้าวมือที่สี่มื้อนี้ หลายคนขึ้นมื้อนี้ โอ้ มีแต่สมัครเล่น สมัครเล่นหรือตัวจริง
ตัวจริงแล้วเนาะ
ตัวจริงวะ
ตัวจริงแล้วนี่
ตัวจริงว่าสั้น ว่ายอมเป็นสมัครเล่นเป็นตัวจริงว่าสั้น
อดีตมือโปรว่าสั่น
อดีตมือโปร โปรแบบไหน ที่สงสัยหลายท่านว่าโปรแบบไหน
แต่มันใส่คนวะ
ใส่คนก็เสียเวลาโดน
ใส่เครื่องเสร็จแล้วเร็ว กันหน้าบ่มีหญ้าก็ดียุ่นละ กันมีหญ้าหลายก็ได้แต่หญ้าคนเขาไปบัดนี้
สวัสดีครับใครมา อ้าวทำไมมีลันนี่มาด้วยวันนี้ โอ้โห มีสาวสวยมานาด้วย สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันทำไมไม่ไปเกี่ยวข้าว
ดู ดาบพิฆาตอสูร
ระวังแดดด้วยนะ
ดูหนังญี่ปุ่น
เอาร่มขยับมาทางนี้หน่อย อีวี่หัวโดนแดด
อยากเล่นดาบบ้างอะ
ไปเกี่ยวข้าวสิ โอ้วันนี้เกี่ยวข้าวเหนื่อยได้เวลาพักแล้ว เด็กๆเกี่ยวข้าวเหนื่อย <laughs>
เหนื่อยมากใช่ไหมนันนี่เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมากเลยเกี่ยวข้าวเก่งมากเด็กๆสองคนนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้าวเก่ง
<laughs>
นันนี่เห็นไหม เห็นตาเกี่ยวข้าวหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
นี่แหละชาวนามันจะต้อง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเขาว่าก้มลงอย่างนี้คือหน้าสู้ดิน
อะไรหล่นใส่หัว
ข้างหลังก็โดนแดดโดนฟ้า ลำบากมากกว่าจะได้กินข้าว
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
กว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ด
โอ้ย
ลำบาก เราต้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกินข้าวให้หมดทุกเม็ดอย่าทำกินข้าวไม่หมดห้ามทิ้ง
กีวีเกี่ยวข้าวเมื่อวานได้2ต้น
นะ
ลองเกี่ยว2ต้นได้2ต้น
มันร้อนแต่ไม่ต้องลองแค่เห็นก็พอเนาะ
มันร้อนมันร้อน นี่ไงข้าวใกล้ๆเราเนี่ย
นี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปพักจังหน่อยก็ไปเฮ็ดงานต่อ ไปเอาน้ำก่อนบัดนี้
น้ำกีวีค่ะ หิวน้ำอ่ะ กินน้ำ อยากกินน้ำ
ให้ลุงกินหน่อยนะ
โอ้ยเสร็จแล้วเด็กๆเด็กๆเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
เอ้ยร้อน
เด็กๆเก่งจังเลย
ร้อน เนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็กลับเหรอ?